3 เรื่องที่คนเป็นฝ้ามักถูกหลอกจากโฆษณานะครับ ถ้าคุณสังเกตนะครับในอินเทอร์เน็ตตอนนี้มี คนขายครีมทาฝ้านะครับ เยอะมากเลยนะครับ แล้วหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจริงไหมนะเพราะมีคน inbox มาถามทีมงานผมว่าครีมทาฝ้าเนี่ยที่รักษาหายไปใน 7 วันจริงไหมนะผมเลยบอกว่าข้อแรกเลยนะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะถูกหลอกบ่อยๆนะครับจากโฆษณาข้อที่ 1 เลยก็คือ คนส่วนใหญ่มักถูกหลอกว่าฝ้ารักษาหายขาดซึ่งผมบอกได้เลยว่าคุณเดินไปหาหมอผิวหนังหมอความงามคนไหนนะครับเขาจะบอกเลยว่าฝ้าไม่หายขาด เพียงแต่ว่าฝ้าเนี่ยสามารถลดลงได้ประมาณ 50-70% ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละคนและขึ้นอยู่กับปริมาณฝ้าของแต่ละคนที่เป็นอยู่นะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นฝ้าอยู่นะครับ รีบรักษาตั้งแต่ฝ้าจางๆ จะดีกว่ารอให้ฝ้าเข้มฝ้าหนาแล้วค่อยรักษา ข้อที่2นะครับ คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดว่าฝ้าเนี่ยเกิดจากธรรมชาตินะผมว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ ถ้ามันเป็นธรรมชาติจริงนะครับ คนที่อายุเท่าเราทุกคนเนี่ยจะเกิดฝ้าหมด แต่คุณสังเกตเห็นไหมคนที่เกิดฝ้าส่วนใหญ่ก็คือ 1 คนนั้นน่ะมักจะทำงานแล้วโดนแดดบ่อยๆ 2 คนนั้นเนี่ยไปฉีดยาคุม กินยาคุม หรือว่ามีปัญหาเรื่องหลังคลอดแล้วเกิดฝ้าคุณสังเกตเห็นไหมดังนั้นหมายความว่าปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดฝ้าเนี่ยมีทั้งแสงแดด มีทั้ง อายุนะครับ มีทั้งความแห้งของหน้า มีทั้งเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนต่างๆนะครับ ทั้งฮอร์โมนภายในและฮอร์โมนภายนอกร่างกาย ดังนั้นเรื่องเกี่ยวกับฝ้าไม่ใช่เรื่องธรรมชาติครับ มันสามารถป้องกันได้ ข้อที่3นะครับลอกฝ้าแล้วฝ้าหายขาดใน 7 วันผมบอกไม่ใช่ เวลาที่เราลอกฝ้าตัวแหล่งกำเนิดฝ้าเนี่ยมันไม่ได้หายไปครับ เราแค่กำจัดตัวผิวหน้าออกไปชั้นหนึ่งนะครับ ดังนั้นพอกำจัดผิวหน้าออกไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือ วิธีการนี้ผมจะบอกคนไข้เลยว่าทำได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือต้องห้ามโดนแสงแดด เพราะว่าผิวหน้าเราพอลอกไปเสร็จปุ๊บ เวลาแสงแดดมากระทบบนหน้า ผิวหน้าเราจะไม่มีเกราะป้องกันเพียงพอที่จะปกป้องแสงแดดดังนั้นฝ้าที่เกิดขึ้นใหม่จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมมาเข้มกว่าเดิมมากๆดังนั้น ใครก็ตามใช้ครีมทาฝ้าที่ทำให้ฝ้าหายไปใน 7 วัน ผมไม่ได้ห้ามนะครับ เพราะมีขายในอินเทอร์เน็ตเยอะมากนะครับ แต่ถ้าคุณใช้แล้วต้องพยายามกางร่มหลบแดดทาครีมกันแดดนะครับแล้วจะช่วยทำให้ฝ้าที่เราลอกออกไปเนี่ยมันกลับมาช้าลงนะครับ ส่วนใครก็ตามเริ่มเป็นฝ้าเล็กๆ เป็นกระจุดเล็ก ๆ หรือเป็นฝ้าปื้นใหญ่ ๆ ก็ตาม แต่ว่ายังรู้สึกเป็นเงาๆอยู่นะครับ ให้รีบทาครีมที่ลดเม็ดสีผิวส่วนเกินนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับสำหรับใครก็ตามที่เริ่มเป็นจุดเป็นฝ้าเป็นกระเล็กๆ จางๆนะครับ แนะนำอาจจะใช้ anti melasma ครีมเดี๋ยวให้ทีมงานเอาภาพขึ้นให้ อันนี้เป็นครีมที่ผมออกแบบเองกับอาจารย์นะครับ เป็นครีมที่ทาเป็น spot นะครับ คือทาเฉพาะจุดเท่านั้น แล้ว ค่อยๆเห็นผลช้าๆ แล้วเห็นผลชัดเจนเนี่ยใน 3 เดือนนะครับ ข้อดีก็คือสามารถใช้ตลอดชีวิตได้โดยที่ไม่ดื้อยา แล้วก็ไม่ทำให้หน้าบาง ไม่เกิดเส้นเลือดเหมือนกับ ยาทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติดังนั้นรักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามอยากดูสามารถพิมพ์คำว่าครีมทาฝ้านะครับพิมพ์คำว่าครีมทาฝ้า ถ้าภายใน 10 นาทีแอดมินผมไม่ให้ข้อมูลเพื่อนๆเพิ่มเติมสามารถทักใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้ส่วนใครก็ตามนะครับที่ไปเผลอซื้อครีมเพื่อลอกฝ้ามานะครับแล้วอยากให้เขามีความรู้นะครับ แนะนำสามารถกดไลค์กดแชร์เนี่ยคลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆคนนั้นได้นะครับ รักทุกคนนะครับ ผมทำคลิปนี้เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆจากแคนาดา แล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม สวัสดีครับ